สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักมูลวัวนะคะ ก็ ตอนแรกนะคะว่าจะใส่เป็น ปุ๋ยคอกนะคะโรยใต้โคนต้นเนาะแต่ว่าทีนี้ปุ๋ยนะคะ เรามีแค่ถุงเดียวค่ะ ถ้าจะใส่ก็คือจะไม่เพียงพอกับพืชผักในสวนของเรานะคะ เราก็เลยจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ เราก็เลยจะมาทำเป็นน้ำหมักมูลวัวค่ะท่านผู้ชม เพื่อที่จะได้ ลดผักของเรานะคะ ให้ให้ได้ทั้งสวนของเราเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้นำปุ๋ยนะคะ ใส่ในถุงตะข่ายนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ไม่ต้องมาคอยตักไอ้ที่เป็นก้อนออกนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่ปลาของพ่อบ้านนะคะ แล้วก็ยืมมาก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ให้เต็มถุงแล้วก็มัดปากนะคะ อันนี้ก็ประมาณครึ่งถุงปุ๋ยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะใส่สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มพลังปุ๋ยนะคะ แล้วก็จะใส่หมดขวดนี้เลยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่อง ดับกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีกลิ่นอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราใส่ไปแล้วจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะท่านผู้ชม ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำให้ท่วมถุงเลยนะคะ ก็จะสังเกตนะคะว่าพอน้ำเยอะแล้วเขาจะลอยนะคะ เราต้องหาอะไรมาทับนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้ก้อนอิฐนะคะ ทับไว้หนึ่งก้อนนะคะ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยนะคะ ได้จมน้ำเนาะ ก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ก่อนใช้งานค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวค่อยมาพบกันอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ สีของน้ำเขาก็จะดูเข้มขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ ก็ยกถุงปุ๋ยที่เราแช่ออกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะแบ่งน้ำในกระบะนี้เป็นสองส่วนค่ะ เพราะว่าพืชผักในสวนของเราใช้น้ำสองกระบะนี้นะคะ ถึงจะพอลดค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะผสมรอบต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้ตักแบ่งครึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ผสมรดผักรอบต่อไปค่ะ แล้วก็เหลือน้ำหมักไว้ในกระบะนะคะ หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำอีกสองส่วนค่ะ ก็คือจะเติมน้ำให้เต็มกระบะเลยนะคะท่านผู้ชม พอเราเติมน้ำเต็มนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปรดพืชผักได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมรดแค่น้ำหมักนะคะ พืชผักของเราก็สวยได้นะคะ โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีใดๆค่ะ พืชผักในสวนของเรานะคะ ใช้แค่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงเองค่ะท่านผู้ชม สองตัวนี้เองนะคะ ถ้าใครมีน้ำหมักอื่นๆก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้เราก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ไม่ได้สิ้นเปลืองรายจ่ายอะไรเพิ่มนะคะ ก็ อาจจะไม่ได้สวยนะคะ เหมือนกับที่เขาปลูกขายเนาะ ค่ะ วันนี้เราก็ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ หมดไปแค่ครึ่งถุงปุ๋ยเองค่ะ จากเดิมเราต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ใต้โคนต้นเนาะ ก็จะหมดประมาณเกือบสองถุงปุ๋ยอะค่ะ วิธีการทำน้ำหมักนี้นะคะ ก็ช่วยประหยัดได้อีกทางหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม พืชผักก็สวยงามเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ